ถามจริงผู้ชายเนี่ยจะตกหลุมรักตอนที่ผู้หญิงเขาทำท่าประมาณไหนหรอหันไปมองแล้วแบบเฮ้ยน่ารักอะไรแบบเนี้ย
เสียอาการเลยไหมอย่างแรกนะผมว่าเป็นการเล่นผมผู้ชายไม่มีผมยาวผู้หญิงมีผมอย่างเงี้ยแล้วเวลาเล่นผมสมมตินะผูกผมบ่อยๆอ่าหรือเวลานั่งคุยกันแล้วก็แบบอ่ะสะบัดจัดผมจัดผมอะไรเงี้ย
นี่นะ ค่ะ
หรือบางทีแบบอย่างนี้เลยรวบผมไปปุ๊บเอียงคอ
นี่
เออนั่นแหละ มีตัวอย่างให้ดูมันเป็น feminine energy ดูน่ารักอะผู้ชายเห็นเนี่ยจะเสียอาการแล้วก็จะแพ้ทางอย่างที่สองเนี่ย
อืม อืม ปล่อยผมแป๊บ
อย่างที่สองผมว่าทำแบบแววตาอ่อนๆหน่อยทำท่าอ่อนๆทำแบบหน้าแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอ้อนใช่ไหมผู้ชายส่วนใหญ่จะตัวสูงกว่าใช่ไหมเวลาผู้หญิงมองผู้ชายสายตามันจะมองขึ้นมาข้างบนไงผู้ชายก็จะมองลงไปข้างล่างอ่าดูแล้วอุ๊ยอ้อนน่าเอ็นูดูน่าทนุถนอมอยากได้อะไรคะ
อืม จริงเหรอ น่าเอ็นด อืมต้องรออย่างนี้ใช่ป่ะ
มันจะ อ่าเป็น feel ประมาณนี้นี่ถ้าเกิดคุณเอาไปหยอดหยอดคนที่คุณชอบเนี่ยผู้ชายอ่อนระทวยย้วยละลาย ใครอยากได้เทคนิคมากกว่านี้มีอยู่ในคอร์สเป็นโสดครั้งสุดท้ายบริหารเสน่ห์แบบ
<laughs>
high class ทำแล้วเราดูแพงผสม mindset เข้าไปด้วยมีแบบภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติก็ไปเจอกันในคอร์สนะครับ